ครูครับครูครับ เราไปสมัครขับรถ10 ล้อกันไหมครับ เงินเดือนดีมากเลย
เอาเหรอ ไปสิ เขาให้เท่าไหร่อ่ะ
เงินเดือนอ่ะ แค่สตาร์ทอ่ะ ก็19,000แล้วครับ ถ้าเข้าเกียร์อีกก็น่าจะเป็นแสนเลยครับครู
ทำไมคนเราต้องทำกรรมดีคะ
เพราะถ้ากรรมไม่ดีมันจะหล่นครับ
ทำไมครูยังได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่
เพราะครูมีหูละมั้งครับ มันดีมากเลย
เอาเหรอ เอาเหรอ อะไรต่อวะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลืมบทไงต่อวะเอาเหรอไปสิเขาเท่าไหร่ เอามาใหม่ใหม่
มันดีมากเลย
เอาเหรอสิเฮ้ยก็ลืมบทอีกแล้วเฮ้ย
เงินเดือนอ่ะ ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เงินเดือนอ่ะ
ทำไมคนเราต้องทำกรรมดีคะ
เพราะถ้าเรา มันไม่มีเราเนาะ
เพราะถ้ากรรมไม่ดี
เพราะถ้ากรรมไม่ดี
มันจะหล่นครับ
มันจะหล่น
อ่ะรอบที่ 853เอาไว้นะ พีรพัฒน์ทำไมคนเราต้องทำกรรมดีคะ
เพราะถ้าเรา เพราะถ้าเราไม่ดี
เพราะถ้ากรรมไม่ดีมันจะ
มันได้วะ